สาม วิธีจัดการเงิน ฉบับคนโสด และคนชอบคิดว่าโสดใช้เงินน้อยกว่า ไม่จริงเสมอไปนะครับ ถ้าโสดแล้วแบบเป็นคนชอบเที่ยวชอบกินใช้เงินเยอะนะครับ ถ้าเรามีคู่ครอง เรายังสามารถบางทีอ่ะคู่ครองยังช่วยเราได้ใช่ไหมครับ แต่พอเราเป็นโสดปุ๊บ ถ้าคุณเงินไม่พอใช้พึ่งพาใครไม่ได้ เพราะฉะนั้นจำเป็นมากเลยจะต้องพึ่งพาตัวเองได้ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคราวนี้นะครับ สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งผมพอล นี่คือ Money Matters ครับ รายการด้านการเงินที่สนุกแล้วก็มีสาระ อี พี นี้มีประโยชน์มากกับทุกคน โดยเฉพาะคนโสดครับ เพราะว่า อี พี นี้เราจะว่ากันด้วยเรื่อง สาม วิธีจัดการเงิน ฉบับคนโสด เวลาพูดถึงคำว่าคนโสดเนี่ย เราหมายถึงคนที่คิดว่าจะอยู่ตัวคนเดียวไปจนแก่เฒ่านะครับ ซึ่งต้องบอกว่ามันเป็นเทรนด์ที่คนนิยมมากขึ้นนะครับ เหตุผลที่คนเนี่ยเลือกจะใช้ชีวิตแบบคนโสดมากขึ้น ก็เป็นเพราะว่าหนึ่งก็คือความคล่องตัวครับไปไหนทำอะไรก็คือไปได้เลยใช่ไหมครับ นอกจากนั้นยังมีอิสรภาพด้วยครับ ก็คือเช่นอยากไปเที่ยวที่นี่ อยากจะกินอะไร ก็ไม่ต้องปรึกษาใครทันทีเลยจริงไหม แต่แน่นอนครับว่าถ้าคุณเลือกจะเป็นโสดจริงๆนะครับ สิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องคำนึงอย่างมากเลยก็คือเรื่องของการเงินครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าคุณเงินไม่พอใช้ เกษียณไม่ได้ พึ่งพาใครไม่ได้ เพราะฉะนั้นจำเป็นมากเลยจะต้องพึ่งพาตัวเองได้ สมที่เขาพูดเลย ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคราวนี้นะครับ อี พี นี้ก็เลยมี สาม วิธีจัดการการเงิน ฉบับคนโสดมาฝากกัน ไปที่ข้อแรกเลยครับ ข้อแรกครับ มีพื้นฐานการเงินที่ดีครับ พื้นฐานการเงินที่ดีเนี่ยมันเริ่มต้นจากวินัยครับ วินัยที่เนี้ยทั้งสองมุมเลยนะ คือวินัยในการหาและวินัยในการใช้ครับ วินัยการหาคือหารายได้เข้ามาสม่ำเสมอนะครับ ก็คือความขยันนั่นเองนะครับ ทีนี้วินัยการใช้ก็สำคัญไม่แพ้กันครับ บางคนเป็นวินัยการหาอย่างเดียว แต่วินัยการใช้เละตุ้มเป๊ะเลยไม่ work นะครับทีนี้จะช่วยทำให้คุณมีวินัยการใช้ได้อย่างไร ต้องแยก want กับ need ออกจากกัน want คืออยากได้กับ need คือจำเป็นใช่ไหมครับ เราต้องเริ่มต้นจากจำเป็นก่อน ถ้าค่าใช้จ่ายแบบ need หรือว่าจำเป็นเนี่ยพอก็ค่อยไป want ครับ แต่ถ้า need ยังไม่พอเลย หรือพอดีเลย want ไม่ต้องพูดถึงตัดทิ้งได้เลยครับ วินัยอีกเรื่องที่สำคัญคือวินัยเรื่องของหนี้สินครับ หนี้สินนั้นมีได้นะครับ แต่ควรจะเป็นหนี้ดีครับหนี้ดีคืออะไร คือหนี้ที่สามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับคุณได้นะครับ เช่น ซื้ออสังหาปล่อยเช่าอย่างนี้เป็นต้นนะครับ หรือซื้อของที่จำเป็น เช่น ซื้อบ้าน การที่คุณซื้อบ้าน ซื้อที่อยู่อาศัย ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า forced saving มันเป็นการออมแบบบังคับไปในตัว ผ่อนไป สามสิบ ปี อ่ะ คุณมีบ้านเป็นของตัวเอง แต่หนี้ที่ไม่ควรมี หรือควรมีน้อยที่สุดเลย คือหนี้บริโภคครับ เช่น กู้ยืมไปซื้อทีวี กู้ยืมไปเที่ยว กู้ยืมไปแต่งงาน สรุปว่าหนี้มีได้ แต่ควรจะเป็นหนี้ดี ไม่ใช่หนี้เสียครับ พื้นฐานการเงินอีกอันหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือเงินสำรองฉุกเฉินครับ ถ้าเปรียบเหมือนบ้านเหมือนเสาเข็ม ต้องมีเสาเข็มก่อนจริงไหมแล้วค่อยสร้างบ้านได้ใช่ไหมครับ ถ้าวันนี้คุณเนี่ยยังไม่มีเงินสำรองฉุกเฉินนะครับสักหกเดือนนะ แนะนำว่าไม่ควรทำอย่างอื่นเลยลงทุนก็ยังไม่ควรลงทุนด้วยซ้ำไปนะครับ ทีนี้คำนวณยังไงล่ะคือเช่น ถ้าคุณมีค่าใช้จ่ายสักเดือนละหมื่นบาท หกเดือนก็ หกหมื่น อย่างนี้เป็นต้น มันไว้ใช้ตอนฉุกเฉินครับ เช่น ตอนคุณโดนไล่ออก ไม่สบายป่วย อุบัติเหตุ ก็ยังมีเงินใช้ได้ใช่ไหมครับ อีกวินัยการเงินคือวินัยการออมครับ เหตุผลที่คนออมไม่ได้ เพราะสมการมันสลับกันครับ ก็คือรายได้ลบรายจ่าย แล้วเหลือเท่าไหร่ค่อยออมใช่ไหมครับ ซึ่งส่วนมากมันไม่ค่อยเหลือนะครับ ถ้าคุณอยากจะมีวินัยการออมจริงๆ คือต้องสลับครับ รายได้ลบลงทุนก่อน หรือออมก่อน แล้วค่อยเหลือเท่าไหร่ แล้วค่อยไปใช้จ่ายครับ เห็นไหมครับว่าแค่สลับที่นิดเดียวเองนะทำให้คุณมีเงินเก็บมากขึ้นทำให้คุณมีวินัยมากขึ้น และเมื่อคุณมีวินัยการออมและการลงทุนมากขึ้น ชีวิตอนาคตคุณก็สบายครับ ข้อสอง พร้อมรับมือกับความเสี่ยง สิ่งที่แน่นอนที่สุดของมนุษย์คือความไม่แน่นอนครับ ยกตัวอย่างเช่น คุณมีบ้านมีที่อยู่อาศัย เรากำหนดไม่ได้ใช่ไหมครับว่าน้ำไม่รั่วซึม ไฟฟ้าไม่ช็อต ทีวีไม่พัง ค่าใช้จ่ายมันมาตลอดเลยจริงไหม นั่นคือความไม่แน่นอนแบบหนึ่งนะครับ อีกความไม่แน่นอนที่สำคัญมากก็คือความไม่แน่นอนเรื่องสุขภาพครับ ต่อให้เราพยายามแค่ไหน ทำตัวดีแค่ไหน การเจ็บป่วยก็หลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆครับ ทีนี้ถ้าเราไม่เตรียมความเสี่ยงนี้ไว้ ภาษาอังกฤษเรียกว่า risk transfer คือโอนความเสี่ยงไปให้คนอื่นนะครับ ก็คือการทำประกันทั้งหลายเนี่ยนะครับ วันนั้นวันที่คุณเจ็บป่วยขึ้นมา เช่นอุบัติเหตุครับ ใช้เงินเยอะ หรือถ้าคุณเป็นโรคร้ายแรงขึ้นมา ผมบอกเลยว่าเงินคุณเก็บเท่าไหร่ก็หมดครับ นี่ไม่ดีติดลบด้วยครับ ผมเคยอ่านวิจัยหนึ่งที่อเมริกานะครับ ซึ่งผมคิดว่าเป็นแบบนี้ทั้งโลก เหตุผลที่คนล้มละลายเป็นเพราะว่าวันที่เจ็บป่วยขึ้นมาเงินไม่พอครับ ซึ่งเวลาพูดถึงประกันเนี่ยมีประกันหลากหลายนะครับ เช่นประกันชีวิต ประกันโรคร้ายแรง ประกันอุบัติเหตุ ซึ่งเป็นสามอย่างที่ไม่อยากให้มันเกิดจริงไหมครับ แต่เราซื้อไปทำไม เผื่อว่ามันเกิดขึ้นมาจริงๆ เราก็จะไม่เดือดร้อนครับ และยิ่งสำคัญนะครับ ถ้าเราเป็นคนโสดด้วยจริงไหมครับ ถ้าเรามีคู่ครอง เรายังสามารถบางทีอ่ะคู่ครองยังช่วยเราได้ใช่ไหมครับ แต่พอเราเป็นโสดปุ๊บ ไม่มีใครช่วยเราได้แล้วนะ ต้องช่วยตัวเองเท่านั้นนะครับ วันก่อนผมได้มีโอกาสเจอรุ่นพี่ผู้หญิงคนหนึ่ง คนนี้เขาเป็นมะเร็งมาแล้วสามรอบนะชีวิตนี้อายุเขาประมาณน่าจะสักสี่สิบปลายๆ คุณนึกภาพว่าเป็นมะเร็งสามรอบอะครับ ทรมานขนาดไหน ต้องบอกว่าเขาแข็งแกร่งมากนะ เขาสามารถรอดมาได้ทั้งสามครั้ง แต่ทุกครั้งก็คือแน่นอนใช้เงินเยอะครับ ไม่ใช่เงินเยอะอย่างเดียวด้วยนะ มันเสียสุขภาพจิตสุขภาพกายด้วยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณมีเช่นประกัน แทนที่คุณจะต้องกังวลสองอย่างเลย กังวลสุขภาพตัวเองจะหายไม่หาย กังวลเรื่องเงินด้วยใช่ไหมครับ ตัดเรื่องเงินออกไปโฟกัสสุขภาพตัวเองก็ยังดีกว่าจริงไหม นี่คือตัวอย่างเท่านั้นเองครับ ขอคั่นนิดเดียวครับ ไม่ว่าคุณเนี่ยจะดูเราเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ หรือว่าบังเอิญผ่านมาเจอเรา อยากจะบอกว่าถ้าคุณอยากได้เนื้อหาที่มันพิเศษกว่านี้ Exclusive กว่านี้ คุณสามารถร่วมเป็น Membership Program กับเราได้ ซึ่งสิทธิพิเศษนั้นมีมากมายครับ รวมไปถึงการไลฟ์สดๆกันทุกเดือนด้วย สามารถกดจอยข้างล่างได้เลยครับ ข้อ สาม วางแผนเกษียณให้ดีครับ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของประชากรไทยเกษียณไม่ได้นะครับ เหตุผลหลักๆเลยเป็นเพราะไม่เคยคำนวณตั้งแต่แรกแล้วครับ พอมันไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจนว่าต้องมีเงินเท่าไหร่ใช่ไหมครับ แน่นอนว่าเก็บเงินก็ไปไม่ถึงอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าคุณย้อนกลับไปดูคลิปของเราได้ที่เราเคยทำไว้ เพราะว่านี่เป็นคลิปที่เรียกว่าสำคัญที่สุดคลิปหนึ่งที่เราเคยทำเลยนะ ก็คือจะเกษียณได้ต้องมีเงินเท่าไหร่นะครับ แต่ผมมาทวนให้เร็วๆแล้วกันนะครับ เช่น คุณต้องมีเป้าก่อนว่าเกษียณอายุเท่าไหร่ ตายเมื่อไหร่ แล้วใช้ต่อเดือนเท่าไหร่หลังเกษียณนะ แล้วอย่าลืมนะว่าคุณเป็นคนโสดใช่ไหมครับ และคนชอบคิดว่าโสดใช้เงินน้อยกว่า ไม่จริงเสมอไปนะครับ บางทีโสดเนี่ยอาจจะใช้เงินมากกว่าชีวิตคู่ก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าโสดแล้วแบบเป็นคนชอบเที่ยวชอบกินใช้เงินเยอะนะครับ อ่ะคำนวณกัน ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าคุณเกษียณที่ หกสิบ แล้วคุณตายที่ เก้าสิบ สมมุติว่าคุณจะใช้เดือนละ สองหมื่นห้าพัน โอเคไหม คูณ สิบสอง เดือน คูณ สามสิบ ปี เท่ากับ เก้า ล้านบาท นี่คือตัวเลขที่คุณต้องมีใช่ไหม เก้า ล้านบาท เรารู้แล้วใช่ไหมว่าเราต้องการ เก้า ล้านใช่ไหมครับ สมมติว่าตอนนี้คุณอายุ สามสิบ นะครับ คุณก็เอา เก้า ล้านตั้งเลยครับ หารด้วยจำนวนเดือนก็คือ สามร้อยหกสิบ เดือน นั่นคือ สามสิบ ปีใช่ไหม แปลว่าคุณต้องเก็บต่อเดือนเท่าไหร่ สองหมื่นห้าพัน ครับ ถ้าคุณเก็บถึงก็เก็บไปเลยครับ แต่สำหรับหลายคนคือ เฮ้ย เก็บไม่ถึงว่าทุกวันนี้เงินเดือนยัง สองหมื่นห้าพัน เลย จะให้เก็บ สองหมื่นห้าพัน ได้ไง วิธีการที่จะช่วยคุณได้คือลงทุนครับ คุณลงทุนได้ผลตอบแทนสมมติสัก แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี คุณจะใช้เงินน้อยลงครับ มาดูว่าเท่าไหร่นะ สมมตินะ ลองคำนวณเล่นๆนะครับ เห็นไหมว่าถ้าวันนี้ถ้าคุณเก็บเงินล้วนๆเลยเนี่ย คุณต้องเก็บเดือนละ สองหมื่นห้าพัน ไป สามสิบ ปีได้ เก้า ล้านใช่ไหม ถ้าคุณ ดี ซี เอ ได้ผลตอบแทน แปดเปอร์เซ็นต์ ทุกปีนะ แค่เดือนละ เจ็ดพัน ผ่านไป สามสิบ ปี คุณมีเงินเก็บ เก้าล้านเก้าครับ ต่างกันเยอะนะ ต่างกันเยอะมากเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องตกใจไปครับ ว่าบางครั้งโอ้ตัวเลขมันเยอะมาก ถ้าคุณไม่ลงทุนใช่ตัวเลขจะเยอะ แต่ถ้าคุณลงทุนตัวเลขจะน้อยลงครับ ส่วนใครก็ตามที่ทำงานประจำอยู่แล้ว มีข้อดีนะครับ เพราะว่าคุณเนี่ยมีการ ดี ซี เอ อยู่แล้วทุกเดือนนะครับ ผ่านอะไรรู้ไหม กองทุนสำรองเลี้ยงชีพ หรือว่า Provident Fund ครับ เพียงแต่ว่าไส้ในของคุณเนี่ยคุณต้องไปดูครับว่าลงทุนในอะไรบ้าง แถมให้อีกข้อหนึ่งก็คือข้อสี่ และเป็นข้อที่สำคัญมากด้วยก็คือ ก่อนจะไปต่อที่เนื้อหานะครับ ผมขอพูดเรื่องสำคัญสั้นๆนิดนึงแล้วกันนะครับ อยากจะบอกว่าขอบคุณมากๆนะครับ ทุกคนเลยนะครับ ที่ติดตามเรามาตลอดนะครับ เราตั้งใจทำรายการนี้ขึ้นมา เพื่อจะเป็นที่พึ่งให้กับประชาชนนะครับ อยากให้ความรู้เรื่องการเงินกับทุกๆคนนะครับ และเราก็เติบโตขึ้นได้ เพราะทุกคอมเมนต์ของทุกๆคน ทุกๆคำแนะนำนะครับ ทีนี้เนี่ยต้องบอกว่าผมไม่ได้ทำรายการนี้คนเดียว มีทีมงานด้วยมากมายนะครับทำทีมถ่ายทำทีมตัดต่อครีเอทีฟและอื่นๆอีกมากมาย ถ้าคุณเห็นว่าเราทำได้ดีแล้วนะครับ ก็สามารถให้กำลังใจพวกเราได้ ด้วยการกดไลค์ subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ แล้วเราจะพัฒนาให้มันดีขึ้น แล้วก็ดีขึ้น แล้วก็ดีขึ้น ขอบคุณครับ จำเป็นมากที่คุณจะต้องติดตามและทันกระแสโลกครับ เพราะว่าโลกเราเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงเร็วมาก เปลี่ยนแปลงแบบยกกำลังเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณจะต้องติดตามกระแสโลกเรียนรู้ให้เติบโตยกกำลังเช่นเดียวกันครับ ผมแชร์ให้ฟังดีไหมครับว่ากว่าจะได้คลิปหนึ่งคลิปเนี่ยทั้งผมและทีมงานเนี่ยเราทำงานยังไงดีไหมถ้าคุณติดตามเรามาตลอดจะเห็นว่าคลิปเราเนี่ยเราตั้งใจทำมากและคุณภาพดีมากใช่ไหมครับ ให้ความรู้มาเยอะมากเลย ต้องบอกว่าไม่ใช่อยู่คิดเองได้นะครับ มันต้องช่วยกันคิดนะ เพราะฉะนั้นเราจะมีการประชุมตลอดเวลา แล้วก็ส่วนมากประชุมผ่านนะครับ video conference ผ่าน Zoom ผ่าน Google Meet นะครับ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราทำงานออนไลน์หมดครับ นอกจากเนื้อหาจะสำคัญมากแล้วนะครับสำคัญไม่แพ้กันเลยในยุคนี้นะคืออุปกรณ์และอินเทอร์เน็ตครับ เพราะว่าเราทำงานออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ นึกภาพนะเราประชุมกัน แล้วถ้าสัญญาณไม่ดีคุยไม่รู้เรื่อง ต่อให้แบบในหัวเนี่ยมีแต่เรื่องดีๆ ข้อมูลดีแค่ไหนก็ตามไม่มีประโยชน์เลยจริงไหมครับ หรือตัวอย่างที่ชัดเจนมากเลยคือไลฟ์ครับ เพราะว่าทุกเดือนเราจะมีไลฟ์อย่างน้อยเดือนละครั้งใช่ไหมครับ ต่อให้เราได้แขกดีๆมาแค่ไหนก็ตาม แต่สัญญาณไม่ดีก็ไม่มีประโยชน์ใช่ไหมคุณก็ไม่อยากดู เพราะฉะนั้นเนี่ยอินเทอร์เน็ตที่แรงอินเทอร์เน็ตที่ดีสำคัญมากครับ และบ่อยครั้งที่ผมกับทีมงานอยู่คนละที่นะครับ หรือว่าผมกับแขกเนี่ยอยู่คนละที่เลยนะครับ อย่างผมเวลาคุยกับทีมงาน หรือว่าบางทีมีเรื่องเร่งด่วนต้องไลฟ์สดนะครับ ก็ต้องใช้สัญญาณที่มันแรงลื่นแล้วก็ไม่สะดุดครับดังนั้นก็ต้องใช้ ห้าจี เนี่ยแหละครับที่ให้ความเสถียรหรืออย่างเวลาที่ผมตรวจงานดูคลิปคลิปก็ต้องชัดนะครับหรือว่าจะอัปโหลด footage ก็เหมือนกัน สัญญาณก็ต้องไม่สะดุดครับสำคัญมากเลยเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวอัปโหลดไม่ได้นะครับอัปโหลดไม่ได้คุณก็ไม่ได้ดูพวกเรานะครับและตอนนี้ ดี แท็ก ก็มีโปรโมชั่น ห้าจี คุ้มจริงที่ ดี แท็ก ครับเริ่มแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท พร้อมแพ็กเกจ ดี แท็ก Go Plus ห้าจี ที่ดีที่สุด อย่าง ดี แท็ก เองเนี่ยเขาก็มีสัญญาณทั่วไทยใช่ไหมครับ และคุณสามารถที่จะเลือกโบนัสให้ตรงกับไลฟ์สไตล์ของคุณได้ครับ ทีนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นสายเกม สายหนัง สายซีรีส์ก็ลื่นไม่มีสะดุดครับ สามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ผมจะทิ้งข้อมูลไว้ข้างล่างนะครับ สุดท้ายนะครับ ไม่ว่าคุณจะเลือกเป็นโสดหรือไม่โสดก็ตาม ไม่มีผิดไม่ถูกครับ ไม่มีแต่ว่าอะไรทำให้คุณแฮปปี้ครับ แต่ที่สำคัญเลยนะ คือคุณจะต้องดูแลตัวเองได้ครับ แล้วจะดูแลตัวเองได้ยังไง คุณต้องมีการวางแผนและมีวินัยการเงินที่ดีครับ เพื่อให้ชีวิตของเราไม่สะดุดนั่นเองครับ สุดท้ายเรามาทำโพลเล็กน้อยดีไหมครับว่าใครบ้างเลือกจะมีชีวิตแบบโสดอยู่คนเดียวไปจนตายเลยนะ ใครบ้างเลือกมีคู่ครอง แล้วก็จะมีลูกกี่คนนะแชร์หน่อยได้ไหมครับ เดี๋ยวผมจะมาไล่อ่านคอมเมนต์กันโอเคไหม แล้วถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์แน่นๆให้เรานะครับ กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆด้านการเงินทุกสัปดาห์จากเรา Money Matters ครับ เราไปเจอกันใหม่ อี พี หน้า โชคดีครับ สวัสดีครับ